สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ พาพี่พาน้องมากินครับมื้อนี้ แซ่บๆบานๆแม่นก แกงเห็ดระโงกครับ มีแต่จูมกับไข่ออยตอยเลยพี่น้อง ใส่กับผักนางตู้ครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาหลังฝนตกครับ จากเสียงกบเสียงเขียด
ติ๊บข้าว น้อยค่ะพี่น้อง
ติบข้าวน้อยมาเลยพี่น้องเด้อผมมันนอนๆครับ พี่น้องท่านใดสนใจครับ ต้องการอยากได้เป็นเห็ดระโงกพี่น้องสามารถทักแชทแอดไลน์มาได้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นเห็ดระโงกเหลืองได้ดอกบัวใหญ่
ถ้าท่านใดทักเพจบ่เป็นกะ ให้พิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะพี่น้อง
นะ
พ่อดำเขา
ใส่กับส้มม่วงครับมื้อนี้
โอ้ แซ่บบ่ สมรวยๆ
ครับ
ขอกินเห็ดก่อนเลยพี่น้อง นี่ อิหยังนี่
เห็ดดอกไง มื้อนี้ที่บ่เว้าหลายสิให้เขียดน้อยเว้าสู่ฟัง
พ่อดำ ดอกใหญ่ๆเลย
แต่พ่อผู้เฒ่าเพิ่นมักเนาะแกงเห็ดระโงก มันเป็นหยังมันพลอยครับ
มันสินุ่มๆค่ะพี่น้อง
นั่น มึงพี่น้อง ดอกใหญ่ๆเลยดอกนี้ อันดอกใหญ่ส่วนมากสิเป็นสีขาวได้ไหมน้อง
นี่อยากกินดอกใหญ่ๆเนี่ย กลมๆนั่นนี่เลย พอดำมาแล้วโอ้ย นุ่มๆเลย คือสดแต่ดอกน้อยๆครับ
สอนซองเต็มบวงเลยบาดนี้
จับให้พี่น้องเบิ่งเลย
จูมมัน
กำลังเป็นไข่เลยแบบพี่น้อง
แกงเบิดดอกแบบบ่ได้ผ่าเลยครับ
เขาเอิ่นว่าไข่หยังพ่อดำ
ไข่เห็ดระโงกเหลือง
ไข่เป็ดหรือไข่ไก่
กินมาปีแม่นแล้ววะ ปีนี้ท่านละกินแกงเห็ดระโงก บอกแล้วว่า หลังฝนตกครับเราอยู่นักกินบืดบ้านเฮา อันห้องอยู่น่ะก็แซ่บได้ไหมเนาะ แอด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 เนี่ย
ตุ่มๆเลยพี่น้อง
ไข่กับจูมเพิ่นว่า
เอาใส่พร้อมกันเลยพ่อดำนะ
หืม อืม
ดอกงามๆน่ะ อือหือได้ให้พี่น้องเบิ่งดอกน้อยๆงามๆ นุ่มๆนุ่มๆละมุน
แม่น เห็ดแต่ละเห็ดรสชาติบ่คือกันเด้แม่น้อง
เห็ดปวกมันสิออกหวานๆเนาะ
แล้วก็ กึดๆแม่นแล้วก็หวานเพิ่นนี่สิออกอะไรแบบละมุนละมุนนะครับ
แต่ก็หวานคือกัน อือหือ นี
จู่มมัน
นะ
อันนี้คือเท้ามันครับ <laughs> เท้ามันมันคือหยังพอดำมันเท้ามันก็คือตีนมันพี่น้อง <laughs>
ไปดึงข้างหน้าไม้มันกัดบ่ขาด
เมนูของอ่อนมันก็เลยมากินนำ
อ่อนๆเลยค่ะพี่น้อง เมนูพ่อเฒ่ามากบ่
งามแกงเห็ดระโงก ขึ้นฮอดยามสมัยตกกาเพิ่นว่า ไถนาขึ้นไปเก็บเห็ดระโงกผู้เก็บก็เก็บ ผู้ทาแกงก็ทาแกง
งามนี่บ่
ยามนี้แหละ ยามนี้แต่เก่าทางบ้านพ่อดำเพิ่นออกมานาได้
คือซดน้ำหลายค่ะ
ส้มปุยรวย
แซ่บแฮงมื้อนี้พี่น้อง
โยน นี่คือส้มโมงพี่น้องเขาใส่
โอ้ยน่ะหน่วยมันน่ะเป็นกลมๆเลยน่ะพ่อดำ
แม่นใส่เลย ยังอุ่นๆอยู่เลย
อุ่นบ่
แกงแล้วก็มาแล้วเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าสิใส่แบบร้อนๆ ดอกใหญ่แฮง
ดอกใหญ่ต้องตักดอกเดียว
สองโลแล้วนี่เห็นบ่เต็มบวงอัญญะเลย
มันใหญ่แฮงอันนี้เด้ น่ะ นัวแฮง งับเข้า
เพิ่นเอิ้นว่าส้มพอดีส้มโมงไง ต้มใส่ปลาไหลก็ส้มพอดี
มันพ่อดำ2 โลเด้อค่ะพี่น้อง พ่อดำจะกินตัวนี้
เอาเลย ดอกใหญ่แฮง
ใหญ่แฮงให้พ่อดำกิน
มาจัดเลยครับ เห็ดระโงกดอกใหญ่ๆมันคือหอนได้ไหมเนาะ คือว่าแล้วมันอยู่หลุมเนาะ <laughs> เกือบ
เกือบเกือบพ่อดำเกือบ
แล้ว เอาให้มันเย็นจักหน่อยก่อนครับ
ห้องดูมันหอนเด้
แม่นเพราะว่าเอากินเทิงเด้ เขียดน้อยคือสิงกันดีแท้มื้อนี้ ฝนตกดีใจบ่
เสียงเขียดหมูบ่พ่อดำ
เขียดน้อย ทางกลางยังฮ้อนอยู่
ดอกไงเย็นแล้ว
จุ่มๆใหญ่ๆ กินเพื่อแม่ๆ FC ครับ
เพื่อแหน่เด้อ พ่อดำ พ่อดำกินเพื่อแหน่
หยาดให้แม่นกดอก มันฮ้อน ซ้อนซองไข่มัน มันสิหอมกว่าเห็ดระโงกขาวได้แม่นก แต่ว่าเฮาก็ปนๆกันครับ
แซ่บอีหลีเด้พ่อ ยำกรุบๆเลย
แซ่บอีหลี บ่ได้ตั๋วพี่น้องหรอกว่า อ่างบ่ดำน้ำมันบกแล้วแม่นก ให้ตักนำเลยเด้อ สด แต่เก่าเพิ่นสิว่า แกงเห็ดระโงก ซดน้ำโก๊กๆได้พี่
อันนี้คือกลมๆอยู่เด้นี่ พ่อดำ กลมๆอยู่
โอ้ย เต็มบวงอันใหญ่อีกแล้วพี่น้องๆ
ก็เฮาก็ได้กลม
เอา ซน
ซน หวดขา แซ่บแฮง
อิ่มแม่นกเลย
ซดน้ำหลายโพด
เต็มที่เลย
พ่อดำซดน้ำหลายโพด
หุงข้าว น้ำผัดนัวเนาะ
นัวแฮง
แม่น สิว่าส้มก็บ่ส้ม สิว่าเค็มก็บ่เค็มพี่น้อง
ใส่ชูรสห่อหนึ่ง
มันออกป่วยๆแนวหนึ่งนะครับ บ่เชื่อ สั่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพ่อดำจัดส่งให้ จัดส่งทั่วประเทศครับ เห็ดระโงก ล้างแล้วเรียบร้อยบ่แม่นก
ซ้อนสาม ล้างเรียบร้อยค่ะ
ล้างเรียบร้อย พี่น้องเอาไปละลายแกงเลยครับ เก็บผักนางตู ผักสมมงหรือว่าผักติ้วก็ได้พี่น้องใส่ หรือว่ายามนี้ครับ ใบมะขามอ่อน
แถม
ให้แม่นกแถมโลด พ่อดำอิ่มแฮงครับ
พ่อดำซดน้ำ
ใส่เข้าไปเต็มที่เลย น้ำเต็มกระโตกเลยแม่นก จนอยากเบิด แซ่บๆ มีแต่จูงกับไข่เด้อพี่น้องเด้อ เอา สนใจทักทายใต้คอมเมนต์เข้ามาครับ หรือว่าพี่น้องท่านใดเฮ็ดบ่เป็นครับ พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวแม่นกเลาะไปตอบให้ ใส่กับบรรยากาศยามค่ำๆ ครับ มื้อนี้ตะเว็นบ่ทันตกดินเลยมื้อนี้ พอดีพวมแดดส่อง
ลดเขาเกือบติ๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง
<laughs> เอาแซ่บๆ นัวๆ นำกันครับ พี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามเป็นกำลังแรงอกแรงใจครับ ใส่กับบรรยากาศบ้านๆ ครับ เบิ่งทุ่งนา น้ำกำลังเต็มพี่น้อง จักกบจักเขียด
เวลามากินข้าวแล้วสิพาไปลกหญ้านา
แม่น กินข้าวแล้วสิพาไปลกหญ้า โอ้ย บ่แม่นนาเฮา
บ่
เอา
บ่ กินข้าวแล้วไปขายนา
เอา ขอบคุณพี่น้องเฮาครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังแรงอกแรงใจ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ